คุณเห็นอะไรครับ
ทุ่ง
ผึ้งมากินอะไรครับ
บอกแบบว่าทุ่ง เฮ้ย
อืม เป็นผึ้งนี่เองนะครับ มันมากินน้ำนะครับ อ่ะ คุณครับจะเป่าบับเบิ้ลให้ผึ้งเหรอครับ ว้าว ออกมาว่าข้างบนมันต้องมี โอ้โอ้ นี่เธอ เธอระวังถูกผึ้งต่อยนะ
เปิดน้ำให้หน่อย
เปิดไม่ได้หรอก ตอนนี้เขากำลังเปิดน้ำมีระบบน้ำของเขาอยู่ เราไม่ควรที่จะไปเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ที่มีเวลาว่าต้องรดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ให้พึ่งต่อยเลย
อุ้ย ทำไมล่ะ เพราะอะไรถึงอยากให้ผึ้งต่อย มันเจ็บนะ มันมีเหล็กในหรือเปล่าผึ้งน่ะ พอมันต่อยเสร็จแล้วมันจะตายไหม ถ้าผึ้งต่อยเราแล้วผึ้งจะตายไหมลูก
ยังไม่เห็นเลย
ที่เราอ่านหนังสืออะ เหล็กในของผึ้งก็จะหลุดมาด้วย ก็ทำให้มันตายได้เลยนะ เพราะว่าเหล็กในมันเชื่อมต่อกับ กับอะไรนะ ที่อยู่เป็นอวัยวะภายในของมันน่ะ ทำให้มันตายได้เลย พอมันปล่อยเหล็กในเสร็จมันก็ต้อง ถ้ามันน่ะจะถอนตัวออกจากเราอะ มันก็จะทำให้พวกไส้อะไรของมันหลุดออกมาหมดเลย มันจะตายทันที
เขาลอก
ฮะ ว้าว สีขาวไม่เคยเห็นมาก่อน สวยงามมาก ทำไมเธอตาดีจัง
เขาลอกเลย
โอ้ ไม่กล้าเห็นกระรอก
เขาลอกเรือ
กระรอกเผือกสวยจัง มันสะบัดหางซะด้วย กระรอกน้อยสร้างรังแต่พอตัว มันเชื่องจังเลยนะ เฮ้ย มันเรียกโอเมก้าด้วย แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มันนะ
ค่ะ
ถึงมันจะทำท่าเชื่องเชื่องเรียกโอเมก้าก็เหอะ โอเมก้าคิดจะไปใกล้มันไหม
ไม่ไปใกล้มันไม่ได้ ไปใกล้มันไม่ได้
มันคิดว่าโอเมก้ามีอาหารไหมมันกิน กระรอกตัวนี้เชื่องสุดๆ
เรื่อง มัน